วัสดีจ้า เฮานี่ก็ซื่อเล็กเนาะ มื้อนี้ก็สิมีแนวดีๆ มานำเสนอหมู่เฮากันเนาะ ก็สิเป็นโลชั่นผสมหัวน้ำหอมแบรนด์เนม พิเศษสุดๆ เลย เพราะว่าโลชั่นโตเนี่ยสิมีกลิ่นหอมติดทนนาน แล้วก็ซ่อยบำรุงผิว ปรับสภาพผิวให้ขาวขึ้นเนาะ แล้วก็มีส่วนผสมของมอยเจอร์เนาะ ให้ผิวเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่น เฮาสิมายกตัวอย่างให้เบิ่งกันเนาะ ก็สิเป็นโตนี้ โคเลิฟ จากชาแนล นี่เฮาสิบีบเนื้อครีมให้เบิ่งเนาะ เป็นโลชั่นที่สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเนื้อครีม สิเห็นว่าเนื้อครีมเนี่ยเนียนแล้วก็ละเอียดเนาะ มาทดลองใช้กันเลยดีกว่า ที่สำคัญเนาะ กลิ่นหอมอีหลี หอมขนาดเลย ก็สิเห็นได้ว่าเนื้อครีมนี่ซึมไวเนาะ แล้วก็บ่เหนียวเหนอะหนะเลยเนาะ หอมตั้งแต่เฮาเริ่มทาเลยเนาะ สำหรับโลชั่นของเฮาเนี่ย ใช้ได้ทุกสภาพผิว บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย สามารถใช้ได้เบิดเลย สิใช้เป็นยามกลางเว็นหรือว่ายามกลางคืนก็ได้เนาะ สำหรับยามกลางเว็นเนี่ย สิทาก่อนไปเรียน ไปตลาด ไปช้อปปิ้ง ไปไฮ่ไปนาเนาะ ไปกินลาบกินก้อย สามารถทาได้เบิดเลย เพราะว่ามีส่วนผสมของสารป้องกันแดดนำเนาะ แล้วกะซ่อยบำรุงผิว ปรับให้ผิวขาว แล้วกะสำหรับกลางคืนก็สามารถใช้ได้คือกันเนี่ย เล็กสิมักใช้หลังอาบน้ำเนาะ เวลาอาบน้ำแล้วๆ นี่ก็สิเอาโลชั่นเนาะมาทาเนาะ ทาโตก่อนนอน เพราะว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยมันสิซ่อยบำรุงผิว เป็นอาหารของผิว เฮ็ดให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็เวลานอนเนี่ยเฮาก็สิได้กลิ่นหอมของโลชั่นเนาะ เฮ็ดให้เฮาหลับสบายเนาะ ทั้งเบิดก็สิมีอยู่สามโตเนาะ โลชั่นผสมหัวน้ำหอมแบรนด์เนมของเฮา โตแรกก็สิเป็นโตนี้ โคเลิฟ จากชาแนล หน้าตาก็เป็นแบบนี้เนาะ ขนาด 50 กรัม โตที่สอง เบอร์รี่ลอนดอนจากเบอร์เบอรี่ แล้วกะโตที่สาม พร้อมลางโคมจากลางโคมเนาะ ทั้งเบิดสามโตยี่ห้อ Arobody เนาะ หาซื้อได้ง่ายตามตลาดนัดทั่วไป บ่ว่าสิเป็นร้านค้า ร้านเสริมสวย มีขายเบิดเนาะ หรือว่าสิสั่งซื้อทาง LINE ID แล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยเนาะ ผู้ใดที่สนใจก็สั่งซื้อกับเฮามาได้เลยเนาะ นี่หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ขนาด 50 กรัม คันมีอีหยังดีๆ แนวดีๆ นี่เฮาก็สิเอามาแนะนำแล้วก็มาอัปให้เบิ่งอีกใหม่เนาะ ก็ฝากไว้นำเนาะ โลชั่น Arobody ผสมหัวน้ำหอมแบรนด์เนมเด้อ อย่าลืมเด้อ บ๊ายบาย